โอเคสวัสดีครับอะเอาพบกับร้านฟ้าไม่มีการเงินดิเอาพูดก่อน
พบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับ วันนี้มีปืนเข้ามาใหม่สองตัวนะพี่ก็คือ
ตัวนะพี่
รุ่นอะไรนะ
ฮะอ่าต็อกเจ็ดเรดบูของ AW
กับ
ไอคาปา
ไฮขับปลานะครับ ตัวนี้เป็น
ของอะไรของอะไรนะ
หืมไม่รู้
เอากล่องมากล่องมาอ่า
ของไอ้นี่ก็ได้
อ่าเอาหันด้านนี้มันจะมีรูปอยู่อีกด้านนึง เอาหาหาอยู่นั่นแหละ
อ่า
บายอ่า อันนี้ของค่าย AW นะครับ HX สองเจ็ดศูนย์หนึ่งก็คือ Go Mat นั่นเอง ใช่ไหมหลอย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็น
อาเจอ
body โลหะนะ เหมือนของโตเกียวมาริเลยแต่เป็น
อย่าไปแข่งเนาะพี่นะเดี๋ยวนี้เนาะแข่งได้นะเนี่ย
body โลหะ อ่าไปแข่งแข่ง IPSC ได้
ก็รีด
ได้
ก็รีดสวย
อืม
เขาดีมึงเห็นได้ไงวะเขาเห็นกูยังไม่เห็นเลย
อีกด้านหนึ่งด้วยนะ
มันเห็นยันข้างในเลย
โอเค
มองทะลุ มองทะลุ
โอเคอะถือถือไว้ก่อน
อันนี้ อ่า ยังไม่ได้แจ้งราคาเลย
AW ตัวนี้นะครับ อ่า อีกด้านหนึ่งราคาเท่าไหร่นะพี่ฟ้าตัวนี้
ตัวนี้ห้าพัน
อ่า โอเค HX สองเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ราคาอยู่ห้าพันถ้วนนะ
ห้าพันท้วนครับ
เฮ้ยราคาเป็นไงพี่หลอย
ถือว่าไม่แพง ราคาจับต้องได้
ได้ อ่านะ
อืมโอเค เยี่ยม
แน่นอนจริงเลย
<laughs>
แล้วก็ตัวนี้นะพี่
นี่อะไรตัวนี้อะไร
เดดพูล
เออ
ทรงก๊อกนะพี่นะ ตัวนี้นะครับ
อ่าทรงกล็อกเดดพูนะครับ ตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเนาะ เพราะว่าเป็นตัวนี้ราคาถูกลงนะครับ รหัสอะไรพี่หลอยขอกล่องหน่อย
ก็บอกเด้รหัสอะไรอะ ก็บอกเด้
อันนี้เหรอ
เออ
VX เจ็ดสามศูนย์สอง
อะไรนะ
VX เจ็ดสามศูนย์สอง
อ่า VX เจ็ดสามศูนย์สองโอเค ก็คือเดดพูที่เราเคยสั่ง pre-order เข้ามาแหละโหลย แต่ในรอบนี้มามาเรือ
ใช่ใช่ ใช่ก็
ซึ่งซึ่งราคาจะถูกลงราคาเท่าไหร่นะพี่ฟ้าตัวนี้ตอนนี้เอาไอ้เหี้ยรั่วไปแล้วชิบหาย
ห้าพันสี่ครับ
ราคาโปรโมชั่นนะครับ หลังจากคลิปนี้ไป
มีนี้ให้นะ
ตัวเดดพูตัวนี้ราคาอยู่ห้าพันสี่ร้อยบาทนะครับ
ครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ
อ่า เฮ้ย มี มีเยอะ ตัวเดียวเฮียอะไรล่ะ
ไม่ตัวโชว์
อ๋อ โอเคตัวโซ
ป่วยเหรอ
โอเค
ตัวโชว์มีแค่ตัวเดียว
อ่า โอเคครับ ตัวนี้มีของอยู่ก็น่าจะเยอะอยู่
เยอะอยู่ครับประมาณ
อ่าอ่าโอเค ประมาณ
ตัวป่วย
จะป่วยให้มันเหรอ
อ๋อนี่ตัวป่วย ใจพี่ไหนครับ
อ่ามาพอแล้วบอกลูกค้าก็ได้
สนใจมาที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ชั้นสองนะครับพี่ที่ร้านฟ้าบีบีกัน
อ่าโอเค
โอเค
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เอาครับโอเคจบแล้วก็ดีอ่ะดีมีต้นเข้ามาก็ดีเหมือนกันนะ
ไอ้หลอยว่ากูไม่เหนื่อย
เออดีเลยไอ้ต้น
อันนี้ทรงอะไรแบมบิ๊ก
ไม่ใช่
ทรงอะไร
มึงอย่าไม่บอกมันเนี่ยเฮียไม่ต้องพูดอะไรเลย
มันมันจะถามข้อมูลก่อนพี่เดี๋ยวมันมันกันเอง
อย่าไปบอกมันดิ
อ่ามันถามข้อมูล
ไม่แบบอ่า
เอานี่เอามาแล้วนะเนี่ย
เอา
อ่ะ